สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลและเกียร์ฟอร์เวิร์ด
ผมเกียร์ forward นะครับอ่า
นะครับผม ก็จะมาพูดถึงในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้นะผมที่เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนี้
ครับ อืม
ก็จะมีทีมที่ลุ้นตกชั้นอยู่
โอ้โห
นะไม่ใช่ว่าลุ้นตกชั้นดิใช้คำว่าลุ้นอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อดีกว่านะครับผมจะได้พูดดูดีนิดนึง
อ่า นะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่าอืม
ว่าจะรอดหรือเปล่านะผมแต่ว่าจะมีทีมที่ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ <coughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างทางนักบุญซาเธมป์ตัน
เซาแธมป์ตัน อืม ก็เป็นนักบุญจริง
ถือว่า
ๆ
นักบุญจริงๆแจกแต้มเหลือเกินนะครับผม
อืม แจกแต้มเหลือเกินฤดูกาลนี้นะฮะ
และต้องยอมรับว่าเซาแธมป์ตันถามว่าดีไหมมาตรฐานเขาก็ถ้าเขาไม่ได้ปล่อยนักเตะเยอะผมมองว่ามาตรฐานจะสร้างตัวเองได้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายนะผมการที่เขาปล่อยนักเตะเยอะแล้วก็
อืม อืมอืม ครับ ครับ
เละเทะไปเลยนะผมตอนนี้นะครับถ้าให้พูดถึงในเรื่องตอนนี้นะผมที่ทีมที่มีโอกาสที่จะรอดมากที่สุดเนี่ยผมมองเป็นทีมแรกเนี่ยอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันของชอนได
ครับอืม ครับ ครับ อืม อือหือ
นะครับ
ซึ่งซึ่งทีมนี้ผมว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าในฤดูกาลนี้จริงๆแล้วตั้งแต่ปลดแฟรงค์แลมพาร์ดมาก็พอมาใช้ชอนไดเนี่ยผมว่าก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะผมมองว่าจริงๆแล้วเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ผมมองว่าเป็นเป็นทีมที่ขาดขาดกองหน้าขาดตัวจบสกอร์เพราะว่าคาเวิร์ดเลวินเนี่ยเจ็บค่อนข้างบ่อย
อืม อ่า อืม
นะครับแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยปีนี้ไม่มีกองหน้าตัวเป้าที่เชื่อใจได้เลยนะนะครับก็เลยทำให้เนี่ยเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะประสบปัญหาการจบสกอร์
ใช่ครับผม
นะครับแล้วผู้เล่นเจ็บไปเจ็บมาบางทีคาเวิร์ดเลวินกลับมาปุ๊บก็เจ็บอีกแป๊บเดียวได้สามนัดสี่นัดก็เจ็บอีกอะไรเงี้ยนะผมก็เลยมองว่าเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ค่อนข้างมีปัญหา
feel เดียวกับตอนคุมเชลซีนะแล้ว
อืมครับ
ไม่ไม่ต่างกันเลยนะผมมาตรฐานของแลมพาร์ดตอนนี้คือ
ครับ ครับ
นิ่งมากๆเลย
ครับ
นะครับผมก็ถ้าเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็คือต้องชนะเท่านั้นชนะเนี่ยคือทุกอย่างจบเลยแต่ถ้าเสมอขึ้นมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ยังมีโอกาสอยู่เพราะลูกได้เสียของทางเลสเตอร์ซิตี้ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าขอแค่ชนะทุกอย่างจบนะครับผม
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับซึ่งค่ำคืนนี้ต้องเจอกับบอร์นมัธ
ใช่
นะซึ่งโอ้โหนะครับวันนี้ในกระแสต่างประเทศเนี่ยเปิดมาแรงพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่นะครับผมก็ต้องยอมรับว่า
นะแรงมากๆอืม
ก็ต้องพูดตามตรงว่ามันมันอย่างน้อยคือหนึ่งประตูเขาคือชนะ
ครับ
แต่ในมุมสำหรับนักลงทุนนะครับผมไม่เพียงพอไม่เพียงพอนะครับผม
โอ้โหไม่พอ ไม่พอ นะฮะต้องสองเมล็ดเท่านั้นน่ะ
ต้องส่งมาเล่นเท่านั้นนะผมถึงได้บอกเอ๊ะพอได้ยิ้มได้ใจ
เออนะฮะก็ แต่วันนี้ก็ยังดีหน่อยนะที่ว่าได้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็บอร์นมัธก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะฮะวันนี้ก็สำหรับพี่เข้มมองว่าไงสำหรับคู่นี้
ใช่ครับ อันนี้ในในส่วนตัวผมนะผมมองว่าจบเสมอเพราะว่า
อืม ครับ
หนึ่งต้องต้องต้องยอมรับว่าทีมอย่างบอร์นมัธเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้แล้วผมจังหวะเขาเอาคือเขาเอาเขาเล่นดีเขาเล่นดีเพราะอีกอย่างคือนัดนี้นัดสุดท้ายเขาอาจจะโชว์ในเรื่องตัวนักเตะว่าเอ้ยกูมีของดีในทีมนะทีมมันใหญ่ก็จ้องมองไหม
อืม อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ
feel ประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วส่วนเสี่ยเกียร์ว่าไง
อืม ผมมองว่าเอเวอร์ตันน่าจะเบียดเบียดนะผมว่าหนึ่งเมล็ดเนี่ยน่าจะน่าจะมีในมือเพราะว่าคือผมมองว่านัดนี้ได้คาเวิร์ดลิวินมาแล้วด้วยแหละนะครับแล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยเริ่มเริ่มทำผลงานได้ดีนะในช่วงท้ายๆฤดูกาลนะเพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆเอเวอร์ตันเคยอยู่บ๊วยๆเลยนะ
อืม อืม อ๋อ โดยบ๊วยเลยคือใช่ครับผม
แล้วก็ดันตัวเองขึ้นมาได้นะผมมองว่าเอเวอร์ตันน่าจะอยู่รอดในค่ำคืนนี้
น่าอยู่รอดใช่ไหมก็มองไว้ว่าเอเวอร์ตันอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อแน่นอน
นะครับ อืม ครับ น่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าผมมีเสื้อเอเวอร์ตันอยู่แล้วด้วยไงอีกทีมนึงอ่ะถ้าเกิดว่าหลายๆคนติดตามผมจะรู้ดีนะว่าทีมนึงที่ผมชอบเนี่ยคือเชลซีนะ
อ๋อน่าอยู่ต่อ จะ อ่า
แต่อีกทีมนึงเนี่ยคือเอเวอร์ตันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหลุ้นให้อยู่นะลุ้นให้อยู่ต่อนะครับ
อืม เหลืออยู่เหลืออยู่ และทีมที่สองนะครับผมก็จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้
ครับ โอ้โห
นะครับผมของดีนสมิธตอนนี้มาคุมทีมอยู่
อ่าผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจิ้งจอกสยามเป็นจิ้งจอกสีน้ำเงินดีกว่า คือไม่ต้องสยามแล้วดีกว่านะ
โอ้หนักช่วงนี้หนักนะผมต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มหนักมากๆนะผมทั้งเรื่องเกมในบ้านเกมมาเยือนไม่ไหวเลยนะครับ
โอ้ หนักหนักอืม ครับอืม ก็ปกตินะครับเพราะว่าเลสเตอร์ในปีนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเสียตัวหลักไปค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะฮะแล้วก็เสียไปค่อนข้างจะแบบว่าคือต้องต้องบอกตรงนะว่าเลสเตอร์เนี่ยตอนที่ปล่อยเวสลีย์โฟฟาน่าให้กับเชลซีเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยกำลังจะปิดตลาดซื้อขายนะครับแล้วแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ควรปล่อยแล้วเซนเตอร์แบ็กเพราะตัวเองไม่มีเซนเตอร์แบ็กสำรองแล้ว
ใช่เพราะ ไม่มี อืม
นะฮะไม่มีตัวหลักสำรองแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วเชลซีดันยื่นแพงไง
อ่า
ก็แบบด้วยความที่ว่าอยากปล่อยนะเพราะว่ายื่นแพงก็ปล่อยไปหลังจากปล่อยโฟฟาน่าไปปุ๊บเนี่ยทำให้เลสเตอร์เนี่ยขาดแนวรับสำคัญหลายๆคนนะเพราะว่าหลายๆพออีแวนมาเจ็บพออะไรเจ็บปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าต้องเอาวอลฟาสมายืนอย่างเงี้ยพวกแบบเซนเตอร์แบ็กที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับทำให้ทำให้ปีนี้เลสเตอร์เองประสบปัญหากับเกมรับมากๆ
อืมใช่ครับผม ใช่ครับผมผมก็ยังมองว่างั้นเพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องเกมรับของนักของเลสเตอร์ก็ไม่ใช่ว่าดีอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับผมและปัญหาคือกองหลังเจ็บบ่อยด้วย มันก็อาจจะทำให้การที่เขาปล่อยตัวขึ้นไปเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าหิวหรือเปล่า
ใช่ อืมน่า
นะครับผม
คือเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเลสเตอร์ยุคยุคนี้ก็บอกบอกตรงนะตั้งแต่ที่เสียวิชัยเสียชีวิตไปตรงนั้นนะครับก็ทำให้
อืม อ่า
พอมาเป็นรุ่นลูกมาคุมเนี่ยนะมาดูแลแทนเนี่ยเหมือนจะค่อนข้างจะปล่อยตัวค่อนข้างเยอะนะ
อ๋อก็คือว่าแบบไม่ได้มาโฟกัสในจุดนี้มากนะครับ
นะ อืม ใช่ปล่อยตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
นะผมก็เตรียมตัวนะผมก็น่าจะทำใจกันแล้วน่ะ
อืม เออผมก็ว่าน่าทำใจนะซึ่งคืนนี้ต้องเจอกับเวสต์แฮม
นะ อืมขุนค้อนของน้ำมอย
นะครับแต่ว่าเล่นในบ้านตัวเองแค่นั้นเองนะครับคืนนี้พี่เข้มมองว่ายังไง
เวสต์แฮมน่าจะเบียดชนะไปได้ เพราะผมว่ามองว่าตอนนี้นะผมถึงเวสต์แฮมจะ
อืม อืม
rotation ยังไงก็แล้วแต่
ครับ
นะครับผมเขาก็ต้องมองในเรื่องคุณภาพในเรื่องแท็กติกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เวสต์แฮมดูดีกว่า เพราะว่าน้ำมอยเนี่ย
อืม
เขาจะมีโปรแกรมหน้าที่ต้องไปเจอกับทางฟิออเรนติน่านะครับผมในคอนเฟอเรนซ์ลีก
ครับ ครับ อืมครับ
อืมก็ต้องดูว่าเขาจะได้ไปต่อหรืออยู่แค่นี้นะครับ
อ่านะครับก็สำหรับผมแล้วกันนะค่ำคืนนี้ผมมองว่าเลสเตอร์ไม่ใช่งานง่ายหรอกนะครับเพราะว่าการเจอกับเวสต์แฮมไม่ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเลสเตอร์ได้เล่นในบ้านนะฮะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นของเลสเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ครบหรอกแต่ว่าผมมองว่าเริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วนะครับก็พวกยูริเตเลมองนะครับหรือว่าฮาวิบาร์อะไรพวกนี้นะครับก็เริ่มจะดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าอย่างนี้แล้วกันเลสเตอร์เล่นในบ้านผมว่าคู่นี้น่าจะไม่มาอุดแล้วแหละ
อืม อืม อ่าน่าจะเอาอยู่แล้ว
นะไม่อุดแล้วแหละคือยังไงต้องเอาอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ามองบนๆไว้ตัวนี้
ต้องเอาอยู่แล้ว เอามาบนไว้ใช่ไหมน่าจะถล่มทลายกันเลยทีเดียว
เออมองบนๆไว้ เออผมว่ามันน่าจะบุกกันมันน่ะนะฮะคู่นี้
เพราะเพราะเพราะว่าเงื่อนไขของเลสเตอร์คือต้องชนะเท่านั้น
อืม ต้องชนะเท่านั้นใช่
นะครับผมและต้องรอลุ้นให้เอเวอร์ตันแพ้หรือเสมอ ถ้าเสมอเนี่ยเออเลสเตอร์ต้องชนะเท่านั้นเลยต้องไล่บี้เดียวเลยนะครับผมก็คือ
ใช่ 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 ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าเขาต้องบุกใส่อ่ะ
ใช่ครับผม
นะเพราะผมว่าพอบุกใส่ปุ๊บเนี่ยหลังเลสเตอร์ไม่ได้ดีอยู่แล้ว
อืม
นะผมกลัวโดนสวนเยอะนะครับคู่นี้นะครับมองบนๆไว้แล้วกัน
ครับ และส่วนทีมที่สามเนี่ยที่ผมมองไว้เนี่ยก็คือโอกาสน้อยที่สุดเลย
อืมครับ ครับ
นะครับผมทีมยุงทองลีดยูไนเต็ดนั่นเองของทางแซมอาราไดนะครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าตอนนี้ก็มันถามว่าโอกาสมันน้อยอยู่แล้วนะผมต้องรอให้ลุ้นไอ้สองทีมข้างบนเนี่ยแพ้
อืม อืม แล้วทีมที่เขาเจอก็เป็นสเปอร์ด้วยคือโอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่พอ โอ้โห สเปอร์ก็ต้องการลีดก็ต้องการต่างคนต่างต้องการนะครับผมต้องยอมรับนี้
นะฮะ อืม อืม ครับ
แล้วถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มปัจจุบันของลีดคิดว่าไงครับ
สำหรับผมผมมองว่าลีดไม่ได้เป็นฟอร์มที่ที่เป็นแบบนี้นะตรงช่วงต้นฤดูกาลนะลีดค่อนข้างดีนะแต่พอหลังๆมาเนี่ยพอพอเหมือนแบบด้วยความที่ว่าเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บบ้างแล้วก็เจอเกมเคี่ยวๆของของพรีเมียร์ลีกเนี่ยดูแล้วลีด
อืม อืม
squad depth ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตัวผู้เล่นเนี่ยมันมันมีแค่ชุดเดิมๆอ่ะนะ
อืมใช่ใช่
มันเลยทำให้สภาพทีมของลีดเนี่ยเริ่มจะแย่ลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาตกมาถึงตอนเนี้ยแต่ผมก็มองว่าถ้าเอาในระดับทีมของพวกเขาเองเนี่ยถ้าเกิดเล่นในบอลระบบของพวกเขาเนี่ยถ้าเล่นได้เหมือนต้นฤดูกาลเนี่ยลีดน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ทำได้ดีไหม
นะครับอืม
แต่แต่ผมก็ยังปักใจอยู่ว่าลีดเนี่ย
อืม
มันผมยังติดใจในเรื่องตอนยุคบีเอลซ่ามากๆตอนที่ขึ้นมาฤดูกาลแรกตอนที่บีเอลซ่าพาลีดขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องยอมรับว่าเชลซีแมนยู
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม อืมอืม
ลิเวอร์พูล
โอ้โห
ชนะแมนซิตี้โอ้โหแบบ
ใช่ใช่
เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว้าวมากๆกับการทำทีมของลีด
ครับ อืม
จะเป็นสไตล์แบบว่ารุกเอาตาย แต่สุดท้ายนะผมจะเสียประตูมากแค่ไหน
อืม ใช่
กูต้องจบให้ได้มากกว่านั้น
แต่ก็ต้องบอกว่าปีนี้เขาปล่อยอะไรไปนะ ลาฟินยา
ราฟินญาอีกนะครับผม
ลาฟินยาอีกเนาะ แล้วก็เอ่อแบมฟอร์ดเนี่ยกองหน้าพวกเขาเนี่ยก็เล่นได้ไม่เหมือนเดิม
เจ็บด้วยนะผมติดปัญหาบาดเจ็บเยอะด้วยนะครับผมก็อาจจะ
นะฮะเออ ใช่ นะครับก็เลยทำให้ลีดปีนี้ก็ธรรมดาก็ตามตามสภาพอะนะครับ และนัดนี้พี่แคบคิดว่าไง การเจอกับสเปอร์
ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าอาจจะมีผลสกอร์สี่ประตูสามที่ว่าผมฟันธงเรื่องสเปอร์ไว้
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
ผมว่าลีดต้องเอาอยู่แล้วส่วนสเปอร์ก็คงไม่ยอมนะผมเพราะว่าเป็น
อืม ครับ สี่ต่อสามหมายถึงลีดชนะ หรือว่าสเปอร์ชนะเอาลีดแพ้นะ
ลีดแพ้ดิครับผม
โอเคนะฮะเออ
<laughs> ผมว่าลีดไม่รอดวันนี้นะครับ
ครับสำหรับผมผมมองว่าวันนี้คือผมมองมองมองในมุมมองของนักลงทุนนะเนาะ
อืม
คือผมมองว่าวันนี้จริงๆแล้วกระแสต่างประเทศเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เบาเกินไป
อืม
นะครับจริงๆแล้วสเปอร์เนี่ยก็ลุ้นนะที่จะไปฟุตบอลยุโรปหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกอะนะส่วนลีดเองก็ลุ้นเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แล้วจริงๆแล้วเอ่อตามคุณภาพทีมเนี่ยวัดฟอร์มต่อฟอร์มเนี่ยยังไงสเปอร์ก็ดีกว่า มันควรจะต้องมาได้แรงกว่านี้ครับแต่การเปิดมาเหมือนไหนเหมือนกันแบบนี้ผมว่าคู่นี้ผมผมยังรู้สึกว่าวันนี้ลีดจะมีโอกาสเบียดเอาชนะสเปอร์ได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง
อืม อ่ะก็ยังฟันทนอยู่นะครับ
นะครับ ครับ
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมเพราะว่าสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้จะมีหลายหลายเหตุการณ์ที่เราได้ดูแน่นอนนะผมใครที่ลุ้นเชียร์ทีมไหนนะผมเราก็มาโฟกัสดูในทีมอื่นได้
ครับ อืม อืม เอออย่างเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานมีสถานการณ์ของบุนเดสลีกามาให้ดูแล้วนะ
โอ้โห ตอนแรกนึกนึกนึกถึง feel แบบว่าแมนซิตี้นะครับผมที่มาเก้าสิบสามจุดสองศูนย์อ่ะ
เออ เออ เออนะฮะ
นึก feel นั้นมาเลยเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโดนตีเสมอแล้วโอ้โหกลับมาได้นาทีบาปอีก
เออ เออ เออ
ส่วนทางดอร์ทมุนด์มาตีเสมอในช่วงนาทีทดเวลาอีกผมคิดว่าถ้าลูกสามมาเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยนะ
นะฮะ เออใช่นะครับต้องบอกว่า เออ
เออพลิกผันกันมากแล้ว
คือต้องบอกว่าค่ำคืนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรแบบเมื่อคืนอีกไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่าต้องมารอดูกันนะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมทั้งช่องทางพี่เข้มทางบอลและเกียร์ฟอร์เวิร์ดนะครับผมและเราก็จะมีไลฟ์สดทุกวันเวลา
นะ เออ นะครับ ครับ ครับผม อ่าประมาณทุ่มครึ่งนะครับหรือไม่ก็ประมาณสี่โมงมาสองรอบนะครับสี่โมง
นะครับผม ครับผมของผมจะมีรอบสองทุ่มนะในช่องทาง YouTube นะผมฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะมีอัปเดตข่าวสารดีๆให้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ